หักแล้วกล้วยพี่จักริน สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ฟาร์มสนุก Channel จ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาตัดกล้วยค่ะ เป็นกล้วยพันธุ์พิเศษนะคะ ได้จากอ้ายชายประธานกลุ่มเฮานะคะ บ่ได้เจอกันโดนนะคะ ก่อนหน้านั้นเคยได้ต้นกล้วยมานำอ้ายเพิ่นล่ะค่ะ ปลูกไว้หลายเติบนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เฮามีสัตว์เลี้ยงเนาะ งัวควายมันกะหะกะห้านค่ะ มันมากิน เหลือไว้ต้นเดียวค่ะพี่น้อง <laughs> ได้ผลผลิตดีซะด้วยนะคะ ต้นเดียวที่ว่านี่เป็นหน่วยแล้วค่ะนะคะ แล้วก็แก่แล้วนะ เดี๋ยวเฮาจะทำการตัดแล้วก็มาเปิดเบิ่งนะคะ ว่าหน่วยเป็นแบบใด กล้วยหอมพี่จักรินค่ะ อันอำเภอสังคอมนะคะ โอ้โห ใหญ่มากคือมา เต่งตึงตะลึงตึงตึง เดี๋ยวมานี่ มานี่ มาจับอันนี้ไว้ เดี๋ยวจะยกอันนี้ขึ้น เดี๋ยวมาจับกระสอบไว้ โอ้โห ช่างเหลือง ยังไม่สุกกันแหละ ให้มันไปสุกอยู่บ้าน ถ้าสุกอยู่นี่มันก็เละ เอากลับบ้านไม่ได้
บ่ได้แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าตาไปส่ง
จับก้นถุงไว้
เดี๋ยวปากมันอยู่ แต่เรียกว่าถุงไงแล้ว
แกะไปจับตูดถุงไว้ นั่น จับตูดไว้ ตาดึงออก ค่ะ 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 ขัด ขัดหัว ขัดหัว เดี๋ยวมันนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกล้วยหัก
กล้วยหอมเหรอ
ใช่ กล้วยหอมทองแบบซื้อมาจากบ้านพี่จ๊ะน่ะ
โอ้ มันคือบ่ได้ผ่าตัดแล้วเนาะ
<laughs>
จะได้สอบบ่ผ่าหรอก
ค่อยเอาออก มันออกได้อยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เหยียบไว้
เออ หน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปพูดไปดึงออก ไปเสียงมัดดึงออก
หนัก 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 เดี๋ยวถือเอง เดี๋ยวเพิ่นถือเราพ่อ ไป ขาว มันอันเดียวกันติพ่อกับสนเนี่ย พ่อ เสียกนี่มันอันเดียวกันกับนี่บ่ นี่ นี่มันถึกมัดอยู่นี่
อยู่ดอก พ่อออกได้อยู่สิ
เขามันกินม่วง
โอ้
ไง
มันก็เขาไล่มันบ่แม่นแล้วขาดึงออกมันออกบ่ได้ตัว
เราต้องผ่าตัด
บ่คือตอนจุกเขา
แหกสิบ่ได้แหกกระสอบจักหน่อยบ่
บ่บ่บ่ เสียดาย
สอบมี
สอบสอบกวิดลงมานี่กวิดแล้ว บ่ได้เลี้ยงเลยเนาะ หน่อย
เหมือนคนใส่กางเกงแล้วถอดไม่ได้
<laughs> เหมือนคนใส่กางเกงแล้วถอดยากเลยใช่ไหม ต้นนี้ไม่ได้ห่อเลย
ยกเชือกกล้วยไปนิดหน่อย
ว้า <laughs> น้องกล้วยจะเวียนหัวไหน เอาแขนไปเทียบดิ แขนตาดิ แขนเค้กใหญ่กว่า เค้กเอาแขนตาดิ แขนตาเทียบกับกล้วยดิ โอ้
แขนใหญ่กว่า
เห็นไหม
ใหญ่กว่ากล้วยนิดนึง
เสียงอะไรวะ มันคือเสียงอีหยัง
เสียงผีเปรตนั่งวะ
เสียงผีเปรตคือ
ฮ้องขอส่วนบุญ
โอ้ยเสียง
พวกแมลงครับ แมงน้ำฝน
นก เราต้องผ่าตัดมันแล้ว
ตาดึงขึ้นเหมือนเดิมแล้วเค้ก
หมดความหวังนางน้ำตาดิน เนี่ยมันครับ มันครับ
กล้วยมันลูกใหญ่ไง เออ ได้แล้ว นับสิเค้กมีกี่ลูก นับได้เปล่า
หนึ่ง สอง
นับไปทีละชั้น
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14
โอ้ย วิน วิน วิน
ต้องรีบเป็นวีแล้วก็อยู่ก็ทำเนาะ แต่เกลี้ยไปมันหนักมัน
11 22 23 24 25 26 27 28
มันปาดเป็นวีนวีว่างว่าง
มันนับไม่ได้
รับกับตามาเค้ก
เอาสอบมาปู
อ่ะ ปูกระสอบ ปูกระสอบ ปูดีๆ หนึ่ง นับสิมีกี่ลูก
โอ้ย วีนี่แตกเลยวีนี่
9 10 11 12 13 13 แล้ว
13 เหรอ
ใช่
แตกเลยมัน
การเซาะกล้วยแบบโบราณ
โอ้ย ถืกแม่ง
นั่น
ถืกอันนั้น ถืกถ้วยหนึ่งเลย
14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
ฟันมันบาดเลย
25 อัน
ปึ๊บเลย นี่ หาหัวเลย พวกได้เราให้
ก็ซุ่มไปเกษตรนำกันนี่ล่ะซุ่มเขาปลูกกล้วยหอมทองส่งเซเว่นนี่ล่ะ
ของดีบ่อยากรักษาเอา
มันมีหม่องปลูกคือว่าล่ะอันนี้ก็หม่องบ่เป็นตาอยู่ซ้ำเด้เนาะแป้งเอามาปลูกไว้นี่ก็ได้ หม่องบ่เป็นตาได้กิน
นู่นไปปลูกไว้ใจกลาง
มันต้องเฮ็ดสวนดีๆ มันจะว่าหวีละ200นี่ หลายหน่วยเพิ่น
250พุ่นแล้ว
แจกสองสามหน่วยเลย
วิธีตัดชำแหละเครือกล้วยแบบโบราณนะคะ แบบไม่มีเครื่องมือ
39แล้ว
ถ้าสมัยนี้เขาจะมีมีดแบบงอๆคมๆเฉือนชึดเลย เป็นแบบโบราณจะทำอย่างนี้ล่ะ โอ้โห โอ้ใหญ่จริงๆ
เขาเฮ็ดเขาบ่เอาแก่มานี่ดอกคุณผู้ชม
51ลูกเลย
แก่อะไรมันแตก มีจักหวีทำหน่อย ว่าหน่วย
ห้าหวี หนึ่งสองสามสี่ห้า เออลืมเว้าสู่พ่อฟังเมื่อวานนี่ต้นกล้วยเทพนมล่มสองต้น
มันห้อยเด้มันห้อยมันก็จะล้ม ตัดเลยให้เรียกตัวหัวมันเลย
จ้ะเดี๋ยวจะเอาเงามันมาปลูกหน้าพี่ละ
ตัดเอาตัวเงา เอาฝังเลย คู่สาจะไปแก้มาให้
จ้ะ อยากเอาออกจากหันอยู่แล้วล่ะพูดถึงว่า
เอาออกแล้ว
บ่ได้อยากปลูกอยู่นั่นดอกเนาะทั้งเพียงแต่ว่าเอาไว้ซื่อ
เลี้ยงไว้ซื่อ ให้ตัวมันเกิดให้ว่าอยู่บ่เกิด
ได้ขายนอนผุนเด้อ <laughs> ได้กำไรแล้วเฉพาะค้าขายนอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
15หน่วย
15หน่วย
อยู่นี่มีกี่ลูกแล้ว
57
57บวก15สิ72ไหม
72
60
72
72แล้ว
หน่วยละ5 บาทหน่วยละ20 บาท